สนับสนุนรายการโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน ธนาคารกรุงเทพ
งานมหกรรมการเงิน Money Expo อุดรธานีครั้งที่ สี่ ทุกฝันเป็นจริงได้ที่นี่ พบกัน เจ็ดถึงเก้า ตุลาคมนี้ อุดรธานีฮอลล์ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซา อุดรธานี จัดโดยการเงินธนาคาร
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเผยภาพรวมเศรษฐกิจโลกดีขึ้น ส่งผลดีต่อการเติบโตของประเทศในลุ่มแม่น้ำโขง ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการเศรษฐกิจการเกษตร สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร เตรียมพร้อมภาคเกษตรสู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
ความพร้อมเนี่ยเราเตรียมตัวมาหลายปีแล้วฮะสำหรับการพัฒนาทั้งตัว Smart Officer หรือว่าเจ้าที่อัจฉริยะของเราเนี่ยนะฮะประกอบกับ Smart Farmer หรือว่าเกษตรกรปราดเปรื่องเรา
บลจ.วันเตือนหุ้นไทยผันผวนสูง คาดดัชนีไทยปีนี้มีลุ้นถึง หนึ่งพันหกร้อย จุด ธนาคารไทยพาณิชย์ก้าวขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ไทยในการจัดอันดับ Fox Global สองพัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Money Biz ค่ะ ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ ยี่สิบ กันยายนค่ะ ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณชนิดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ะกับประเด็นที่น่าสนใจนะคะทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะตอนนี้มีการประเมินนะคะเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจของโลกกันด้วยนะคะแล้วก็จับตามองสำหรับการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะคะหรือว่าเฟด
อืมค่ะ
ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐนั้นว่าจะเกิดขึ้นในครั้งนี้หรือเปล่านะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันพอมีการประเมินไป
อืม ค่ะ
ในภาวะเศรษฐกิจโลกตอนนี้นะคะไปดูมุมมองของท่านเลขาธิการอังถัดก่อนดีกว่านะคะที่ท่านก็มองแหละค่ะว่าเศรษฐกิจโลกตอนนี้เนี่ยถือว่ายังชะลอตัวอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นถ้าให้คำแนะนำสำหรับรัฐบาลไทยนะคะก็ต้องไปลงทุนนะคะเพื่อที่จะเพิ่มรายได้ให้แก่ประชากรเป็นหลักเลยแหละค่ะตรงนี้ถือว่าเป็นมุมมองนะคะที่ท่านให้เอาไว้
อืม อืม ค่ะ
ระหว่างที่มีการประเมินภาวะเศรษฐกิจต่างๆนะคะเพราะว่าประเด็นตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดสำคัญเลยค่ะที่จะทำให้ไทยนั้นค่อยๆมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจโลกในขณะนี้นะคะไปดูกันที่ท่านเลขาธิการอังถัดค่ะซึ่งนั่นก็คือนายสุภชัยพานิชภักดิ์นะคะอดีตเลขาธิการการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการค้าและการพัฒนาหรือว่าอังถัดและอดีตผู้อำนวยการใหญ่องค์การการค้าโลกหรือว่า ดับเบิลยู ที โอ ค่ะท่านได้มากล่าวในหัวข้อบริบทใหม่ของไทยในกระแสเศรษฐกิจโลกนะคะท่านบอกว่าปัจจุบันนี้ไทยได้รับเลือกให้เป็นประธานกลุ่ม เจ็ดสิบเจ็ด นะคะหรือว่าเป็นการรวมกลุ่มเศรษฐกิจผลประโยชน์และสร้างขีดความสามารถในการเจรจาต่อรองร่วมที่เพิ่มขึ้นในสหประชาชาติด้วยค่ะเพื่อร่วมกันดำเนินนโยบายผลักดันให้โลกนั้นขยายตัวไปในทางที่ถูกต้องโดยเฉพาะการผสานนโยบายที่ต้องไปด้วยกันทำให้มีการรวมกลุ่มเพื่อผลักดันให้มีการเศรษฐกิจนั้นเติบโตแล้วก็มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะหรือว่าที่เรียกว่าอาเซียนบวกหกค่ะรวมถึงการดำเนินนโยบายทางการเงินของโลกที่มีความผันผวนมากเลยทำให้อาเซียนเนี่ยต้องเป็นอาเซียน Financial Fund ขึ้นมานะคะสิ่งเหล่านี้ก็อยู่ระหว่างการผลักดันนโยบายกันอยู่แต่ในขณะเดียวกันนะคะท่านก็ให้คำแนะนำแล้วก็มีมุมมองต่อการดำเนินนโยบายของภาครัฐค่ะตอนนี้เนี่ยบอกว่ามีการแก้ไขปัญหาที่ดีมากมีความโปร่งใสแล้วก็เชื่อว่ารัฐบาลจะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ด้วยดีค่ะขณะที่เรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจในลำดับต่อไปเนี่ยท่านแนะนำว่ารัฐบาลไม่ควรให้ความสำคัญกับการกระตุ้นเศรษฐกิจมากเกินไปโดยเฉพาะในช่วงที่เศรษฐกิจโลกนั้นยังชะลอตัวอยู่นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะไปส่งผลกระทบต่อภาระหนี้สิน ฉะนั้นควรมุ่งเน้นไปยังเรื่องของการเพิ่มรายได้ของประชากรให้ดีขึ้นโดยเฉพาะรายได้เกษตรกรนะคะตรงนี้ก็ อาจจะกระตุ้นการลงทุนเพิ่มมากขึ้นนะคะควบคู่กันมาด้วยค่ะท่านบอกว่าไม่ต้องการให้คนไทยไม่ต้องการเห็นคนไทยเนี่ยมีรายได้ที่ดีขึ้นนะคะเอ่อขออภัยค่ะท่านบอกว่าต้องการเห็นคนไทยมีรายได้ที่ดีขึ้นนะคะถ้าหากว่าคนไทยเนี่ยมีรายได้ที่ดีขึ้นต่อเมื่อมีการลงทุนมากขึ้นรวมถึงมีการเพิ่มขีดความสามารถของคนในการฝึกอบรมแรงงานขั้นต่ำทั่วประเทศค่ะรวมถึงการปฏิรูปการศึกษานะคะก็อาจจะไปเริ่มกับการปฏิรูปกระทรวงศึกษาธิการก่อนค่ะท่านบอกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นรากฐานปัญหาของเศรษฐกิจไทยโดยเฉพาะการลงทุนของบ้านเราที่ไม่ค่อยจะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็มองต่อเนื่องไปค่ะเรื่องของการประชุมเฟดนะคะที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันสองวันนี้นะคะท่านมองว่าเฟดก็ไม่ควรจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ถ้าหากว่ามีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกให้มีความผันผวนแล้วก็จะยิ่งส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจประเทศกำลังพัฒนา ทั้งอัตราแลกเปลี่ยนที่มีความผันผวนแล้วก็มีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นในอนาคตด้วยนะคะก็เป็นมุมมองนะคะที่ท่านอดีต
อืม ค่ะ
เลขาธิการอังถัดเนี่ยให้มุมมองเอาไว้ก็ไปดูแล้วกันว่าจะสอดคล้องกับหลายๆมุมมองนะคะที่ประเมินเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจโลกแล้วก็การประชุมของเฟดในรอบสัปดาห์นี้ด้วยหรือเปล่าค่ะ
อืม เรื่องของเฟดยังคงต้องติดตามนะคะ เพราะว่ามีการประชุมในวันนี้กับวันพรุ่งนี้ค่ะ เราน่าจะทราบผลการช่วงวันพฤหัสพฤหัสบดีตอนตีหนึ่ง
ค่ะ
มาอีกหนึ่งเรื่องนะคะ
ค่ะ
ที่บอกว่าตอนนี้ประเทศไทยถือว่ามีการเตรียมความพร้อม แล้วก็มีบทบาทมากขึ้น ในการที่จะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนซึ่งวันนี้นะทางหอการค้าไทยเขาก็ได้มีการจัดสัมมนาในเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ
ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะคะ ท่านก็ออกมาบอกค่ะว่าแม้ตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจโลกไม่ว่าจะเป็นทั้งสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นรวมไปถึงยุโรปจะมีการปรับตัวดีขึ้น แต่ขณะเดียวกันประเทศของเราทำไมการลงทุนของภาครัฐอาจจะยังต้องมีการเร่งให้มากกว่านี้ เพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจไทยนั้นมีการเติบโตได้เทียบเท่า แล้วก็ถือว่าเป็นการรองรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้วย
ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะทางด้านของนายสุรเกียรติเสถียรไทยค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ มีการออกมาเปิดเผยถึงภาพรวมของเศรษฐกิจโลกนะคะ อย่างสหรัฐยุโรปแล้วก็ญี่ปุ่นมองว่าตอนนี้มีการปรับตัวดีขึ้น ซึ่งจะส่งผลดีต่อการเติบโตของประเทศในกลุ่มลุ่มน้ำโขงค่ะ ถ้ามองประเทศไทยนะถือว่าเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจอันดับที่สองที่มีขนาดใหญ่ในกลุ่มอาเซียน รองจากอินโดนีเซียค่ะ ด้วยโครงสร้างพื้นฐานที่มีความแข็งแกร่งนะคะ แล้วก็มีเสถียรภาพที่ผ่านมาได้มีการได้รับความสนใจจากนักลงทุนต่างประเทศอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยเฉพาะเขตเศรษฐกิจพิเศษในภาคอีสานรวมไปถึงภาคเหนือ แต่ในปัจจุบันนี้นะคะ เศรษฐกิจไทยยังคงถือว่ายังไม่ขยายตัวเท่าที่ควรค่ะ ส่วนหนึ่งเนี่ยมองว่าน่าจะเป็นจากการลงทุนของภาคเอกชนที่ยังอยู่ในระดับต่ำ รวมไปถึงปัญหาหนี้ครัวเรือนที่ตอนนี้ยังคงมีอยู่ในระดับ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และที่สำคัญเลยตอนนี้ประเทศของเรายังไม่มีนวัตกรรมหรือว่า innovation ใหม่ๆ แนวโน้มที่กำลังมาในตรงนี้ค่ะ มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจได้ ดังนั้นประเทศของเราควรจะมีการขับเคลื่อนเรื่องของ innovation ให้มากกว่านี้ ไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ
เรื่องการศึกษา ผมคิดว่าเราคงต้องปรับตัวให้ทันกับ แนวโน้มใหญ่ของโลก ซึ่งเเดินเข้าไปสู่ยุคบริการใหม่ คือเป็นยุคที่เน้นในเรื่องของ Internet of Things ในเรื่องอินเทอร์เน็ต ในเรื่องของ Automation ในเรื่องของ Smart Electronic ไปเร็วเกินไป แต่ว่าโลกมันเชื่อมโยงกันหมดแบบนี้ ถึงแม้ว่าเราอาจจะยังไม่จำเป็นต้องไปในยุคนั้นเร็วขนาดนี้ มันก็คงต้องเดินไป แต่ปัญหาว่าทำยังไงให้การศึกษาของเรามันตามทัน แล้วก็ train คนไทยเข้าสู่ ไม่ว่าจะเป็น FinTech ไม่ว่าจะเป็น robotic ไม่ว่าจะเป็นการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ประการที่สองผมคิดว่าการที่เราจะเน้นนวัตกรรมเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่ว่าเราต้องมีงบประมาณมหาศาลเพราะนวัตกรรมจะเกิดขึ้นได้ต้องมีองค์ความรู้ องค์ความรู้จะเกิดขึ้นได้ต้องมีการวิจัย เพราะฉะนั้นงบวิจัยของรัฐบาลต้องจัดใหม่นะครับ เพราะถ้าเราไม่มีงานวิจัยเราก็ไม่มีนวัตกรรม
<laughs> การเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมนะคะในอนาคตเราอาจจะได้เห็นยุคของ Internet of Things ที่ตอนนี้เริ่มมีอินเทอร์เน็ตเข้ามามีบทบาทในชีวิตมากขึ้น
ค่ะ
ถ้าผู้ประกอบการท่านใดมีการปรับเปลี่ยนใช้เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาท ส่วนหนึ่งเลยลดต้นทุนได้ด้วย ก็จะทำให้บริษัทมีกำไรมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ เรื่องของการพัฒนาต่างๆ ควบคู่กันไปแบบนี้นะคะ
อืมค่ะ
ก็อาจจะไปสอดคล้องกับนโยบายของภาครัฐนะคะ ที่บอกว่าจะเป็น Thailand สี่จุดศูนย์ ก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ
อืมค่ะ
แต่ถ้าหากว่ามามองกันในภาคของเกษตรกรนะคะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งภาคส่วนที่จะต้องเข้าไปดูแลในเรื่องของรายได้ต่างๆนะคะ
อืม
ในเรื่องนี้นะคะ ทางด้านของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรก็บอกว่ามีการเตรียมพร้อม มีการเตรียมการนะคะ
ค่ะ
ในภาคของการเกษตร เตรียมให้ทางด้านของพี่น้องเกษตรกรนั้นเป็นในรูปแบบของ Smart Farmer เพื่อให้สอดรับกับ Thailand สี่จุดศูนย์ กันด้วยนะคะ ท่านผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการเศรษฐกิจการเกษตร สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร หรือว่าสสกค่ะ นายภูมิศักดิ์ราศีนะคะ ท่านได้เปิดเผยผลการดำเนินโครงการสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ พบว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยพึงพอใจด้านการดำเนินงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในเรื่องของการเพิ่มรายได้ แล้วก็ลดต้นทุนการผลิตให้สามารถแข่งขันได้ผ่านโครงการต่างๆนะคะ อาทิเรื่องของการดำเนินงานศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรจำนวน แปดร้อยแปดสิบสอง ศูนย์ ที่กระจายอยู่ในทุกอำเภอทั่วประเทศค่ะ ก็เลยส่งผลให้เกษตรกร ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั้นสามารถลดต้นทุนการผลิตข้าวจากการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็ลดปริมาณเมล็ดพันธุ์ลงได้เฉลี่ย สามร้อยสี่สิบสองจุดสองสาม บาทต่อไร่นะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีการคัดกรองเกษตรกรที่มีคุณสมบัติกับการเป็น Smart Farmer เพื่อให้สอดรับกับนโยบายของ Thailand สี่จุดศูนย์ ภาครัฐนะคะ โดยกำหนดหลักเกณฑ์ในการพิจารณา สอง ประเด็นก็คือ รายได้ของครัวเรือนเกษตรนั้นไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อปีและสามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลผ่านระบบอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ ซึ่งทางสสกนั้นก็ได้จัดทำแอปพลิเคชัน กระดานเศรษฐีเพื่ออำนวยความสะดวก แล้วก็มอบความรู้พื้นฐานให้กับเกษตรกรด้วยค่ะ
ความพร้อมเนี่ยเราเตรียมตัวมาหลายปีแล้วฮะสำหรับการพัฒนาทั้งตัว Smart Officer หรือว่าเจ้าที่อัจฉริยะของเราเนี่ยนะฮะประกอบกับ Smart Farmer หรือว่าเกษตรกรปราดเปรื่องเรา เรามีการพัฒนามาแล้วประมาณสัก สองถึงสาม ปีได้ เรามีการขึ้นทะเบียน จดทะเบียนให้เกษตรกรนะครับ แล้วก็ ให้องค์ความรู้แก่เกษตรกรนะในขณะนี้เราอาจจะน้อยนิดนึง ซึ่งการศึกษาก็จะพบว่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเกษตรกรทั้งหมดก็อยู่ประมาณ หก ล้านกว่าครัวเรือน ในขณะนี้นะเราพัฒนาได้ประมาณสัก สามแสนกว่า ตรงนี้นะครับ มันก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง
โดยปัจจุบันนะคะจำนวนเกษตรกรทั่วประเทศเนี่ยมี มีประมาณ หก ล้านครัวเรือนค่ะ ปัจจุบันมีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สามแสน ครัวเรือนนั้นที่เข้าสู่โครงการ Smart Farmer นะคะ สสก.ก็ตั้งเป้าที่มีมีเกษตรกรใช้สมาร์ทโฟน แล้วก็ใช้เทคโนโลยีในการทำการเกษตรเพิ่มขึ้นเนี่ยเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ก็ต้องอาศัยแรงหนุนจากภาครัฐบาลเป็นสำคัญกันด้วยนะคะ ก็ถือว่าจะได้สอดคล้องแล้วก็พัฒนากันไปนะคะ
อืมค่ะ
ในเรื่องของการเพิ่มขีดความสามารถเพิ่มรายได้กับเกษตรกรที่สำคัญแล้วก็มีการลดต้นทุนในด้านของการผลิตควบคู่กันไปด้วยค่ะ
อืม ค่ะ ซึ่ง Thailand สี่จุดศูนย์ ต้องทำให้ครอบคลุมทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นทั้งอุตสาหกรรมรวมไปถึงภาคเกษตรกรค่ะ
ค่ะ
มาต่อกันที่ตลาดหุ้นบ้าง ต้องบอกว่านักลงทุนหลายๆคนซับเลือดไม่ทันเลยนะตอนนี้ เพราะว่าตลาดหุ้นยังคงมีความผันผวน
อืม
แล้วก็ยังมีการปรับตัวลดลงต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของบลจ.วานออกมาบอกว่าตลาดหุ้นยังคงมีความผันผวนแหละ แต่โอกาสที่จะไปถึง
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย จุดก็ยังมีอยู่นะคะ แล้วก็ในช่วงปลายปีแบบนี้ การซื้อกองทุน แอล ที เอฟ ค่ะยังคงมีให้เห็นต่อเนื่อง เพราะว่านักลงทุนบอกว่ามีการอั้นตั้งแต่ต้นปีต้นปีตลาดหุ้นมี
อืม
เอ่อ มีการปรับตัวขึ้นอ่าแต่ตอนนี้มีการปรับตัวลดลงมาแล้วนะ
ปรับขึ้นไปค่ะ
ทำให้เม็ดเงินจากกองทุน แอล ที เอฟ น่าจะเข้ามาเห็นในช่วง สาม เดือนที่เหลือของปีนี้ค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะ ทางด้านของคุณมณฑลจุนชยะค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนจากบลจ.วันนะคะ มีการเปิดเผยว่าการที่ตลาดหุ้นมีการปรับตัวลดลงในขณะนี้ ส่วนหนึ่งมาจากการที่นักลงทุนต่างชาติมีการขายค่ะ เพื่อที่จะรอผลการประชุมของเฟดที่จะมีขึ้น ระหว่างที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กันยายน รวมไปถึงการที่ธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า บี โอ เจ ก็มีการประชุมในช่วงเดียวกันนะคะ ดังนั้นตอนนี้อาจจะเห็นนักลงทุนมีการขายมากกว่าการซื้อโดยเฉพาะนักลงทุนต่างชาติ เมื่อวานนี้ขายไปประมาณ สามพัน ล้านบาท แต่ว่าวันนี้เราเริ่มเห็นมีแรงเทกลับเข้ามาอีกหนึ่งครั้งแล้วค่ะ แต่มองว่าตลาดหุ้นไทยยังถือว่ามีความผันผวนสูงนะคะ โดยเฉพาะในไตรมาสที่สี่ ดัชนีมองว่าน่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุด และมีโอกาสไปที่ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้ค่ะ หากภาพรวมของเศรษฐกิจมีการปรับตัวดีขึ้น ซึ่งทางด้านของบลจ.วันมองว่าเศรษฐกิจไทยในปีนี้น่าจะขยายตัวได้ สามถึงสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของการท่องเที่ยวรวมไปถึงการลงทุนของภาครัฐค่ะ ไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติมกันค่ะ
อืมสำหรับประเทศไทยนะฮะเอ่อ คิว สี่ ผมคิดว่าเอ่อโดยรวมๆเนี่ยเราเรา คิว สาม มันอาจจะอาจจะเบาๆหน่อยหนึ่งแต่ คิว สี่ เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วฮะเรื่องการท่องเที่ยวจะเป็นตัวช่วยนะฮะแล้วถ้าเกิดรัฐบาลมีนโยบายอะไรสักอย่างที่แบบมาส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องอะไรเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วย ประเทศได้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าต้องยอมรับว่าประเทศไทยตอนนี้มีสองอันเท่านั้นเองที่ช่วยคือหนึ่งคือ government spending นะก็คือคือการลงทุนภาครัฐก็คือสังเกตดีๆว่าการเร่งเบิกจ่ายรอบนี้เจ๋งมากดีมากผมบอกให้ นะฮะอันที่สองก็คือเรื่องการท่องเที่ยว นะฮะถามว่าโดนบอมไปแล้วเป็นยังไงคำตอบก็คือว่าก็ดูยังดูโอเคนะฮะนักท่องเที่ยวก็ยังมาไม่ได้มีอะไรทรุดอะไรกว่านี้นะเพราะฉะนั้นในแง่ภาพรวมเศรษฐกิจใน คิว สี่ ผมว่าดีนะฮะส่วนในแง่การลงทุนเรื่อง capital market เองเนี่ย ในประเทศผมยังคิดว่าโอเคแต่ว่าในแง่ของต่างประเทศเองมันยังมีปัจจัยอื่นใช่ไหมเช่นยกตัวอย่างเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในเดือนพฤศจิกาใช่ไหมฮะแล้วก็ ในเดือนธันวา มันก็ยังมี Fed Meeting อีกรอบหนึ่งนะครับผม
ปลายปีแบบนี้ตลาดหุ้นที่มีการปรับตัวลงบลจ.วันบอกว่าเตรียมออกกองทุน แอล ที เอฟ ค่ะ ซึ่งเป็นกองทุน
ค่ะ
One Anti Corruption เจ็ดสิบ หุ้นระยะยาว เน้นลงทุนในหุ้นที่มีธรรมาภิบาลที่ดีนะคะ ลงทุนในหุ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตราสารหนี้สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ใครที่สนใจค่ะก็ไปดูกันได้ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า กันยายนนี้ค่ะ
ค่ะส่วนในภาคของธนาคารตอนนี้นะคะก็อาจจะคุ้นเคยกับในเรื่องของคำว่า
อืมค่ะ
FinTech นะคะ Financial Technology กันมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ผู้ที่ต้องมากำกับดูแลนะคะก็คือทางภาคของธนาคารแห่งประเทศไทยตอนนี้ก็มีการหนุนเรื่องของการให้บริการต่างๆผ่านนวัตกรรมที่เรียกว่าเป็น
อืมค่ะ
FinTech เนี่ยแหละค่ะแต่ก็ต้องทดสอบระบบกันอย่างต่อเนื่องด้วยเหมือนกันนะคะท่านผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกำกับสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยนางวิเรขาสันตพันธ์นะคะท่านให้ข้อมูลแนวทางการเข้าร่วมศูนย์ทดสอบและพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ค่ะมาสนับสนุนในการให้บริการทางการเงินนะคะซึ่งแบงก์ชาติก็มีแนวคิดในการจัดตั้งศูนย์ดังกล่าวเพื่อสนับสนุนการให้บริการทางการเงินก็จะช่วยให้ FinTech หรือว่า Financial Technology นั้นสามารถพัฒนาไปได้อย่างรวดเร็วค่ะลดข้อจำกัดด้านกฎระเบียบรวมทั้งมีความปลอดภัยและก็เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภครวมถึงระบบการเงินด้วยซึ่งทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้มีการออกเอกสารรับฟังความคิดเห็นจากผู้ที่สนใจนะคะโดยจะเปิดรับฟังความคิดเห็นเนี่ยจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ก่อนจากจะมีการใช้ regulatory sandbox ค่ะซึ่งก็เป็นกลไกหนึ่งนะคะที่ช่วยสนับสนุนเรื่องของการเรียนรู้และก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ร่วมกันของผู้ให้บริการทางการเงินและธนาคารแห่งประเทศไทยในการปรับปรุงนโยบายการกำกับดูแลที่เหมาะสมคาดว่าจะมีผู้สนใจค่ะสามารถเริ่มทดสอบนวัตกรรมตามกรอบ regulatory sandbox ได้ในช่วงไตรมาสหนึ่งปีหน้านะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ส่งนะคะรายละเอียดข้อมูลมาว่าอยากจะมีการ
อืม
แสดงความคิดเห็นนะคะในเรื่องที่จะพัฒนาระบบนวัตกรรมทางการเงินได้อย่างไรกันบ้างนะคะก็ลองหาข้อมูลกันที่ธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวดีจากธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ตอนนี้ได้ก้าวขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มของธนาคารพาณิชย์ไทยในการจัดอันดับของ Forbes Global สองพัน ค่ะ ซึ่งทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ตอกย้ำความเป็นบริษัทชั้นนำของโลกค่ะ ได้รับการจัดอันดับให้เป็นธนาคารไทยพาณิชย์ไทยอันดับหนึ่งจาก Forbes Global สองพัน นะคะ ซึ่งมีการจัดอันดับบริษัทขนาดใหญ่ชั้นนำของโลกจำนวน สองพัน บริษัทค่ะ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากนิตยสาร Forbes นะคะ ซึ่งเป็นนิตยสารธุรกิจการเงินชั้นนำของสหรัฐอเมริกา ซึ่งรางวัลนี้ค่ะ ก็มีการพิจารณาจากยอดขายกำไรสินทรัพย์ รวมไปถึงมูลค่าราคาตามตลาดในแต่ละปี ในปีนี้นะคะ บริษัทไทยมีการจัดอันดับรวมทั้งสิ้น สิบห้า บริษัทค่ะ ซึ่งธนาคารไทยพาณิชย์ได้รับการจัดอันดับเป็นอันดับที่ ห้าร้อยสามสิบห้า จากบริษัทขนาดใหญ่ทั่วโลก ซึ่งเป็นที่สองของบริษัทในประเทศไทย และเป็นที่หนึ่งในกลุ่มของภาคธนาคารพาณิชย์ไทยค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวนะคะช่วงหน้าค่ะกลับมาติดตามกันค่ะสำหรับการลงทุนนะคะในภูมิภาคเอเชียรวมถึงตลาดหุ้นไทยและก็ตลาดทองคำกันด้วยนะคะสักครู่เดียวค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร